นะครับก็มีปัญหาทั้งทางด้านของยอดขายทางด้านของกำไรนะครับแถมผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยยังต้องเอาเงินของตัวเองเนี่ยไปซื้อสินค้าซื้อวัตถุดิบก่อนเพื่อผลิตสินค้าแล้วก็ จัดส่งนะครับทำให้หลายๆรายเนี่ยพอสภาพคล่องตึงตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวนะครับแล้วก็ปิดกิจการไปอย่างที่เราอาจจะเห็นในข่าวกันมาบ้างนะครับ ถ้ามองไป ลึกๆในเรื่องของกระบวนการทำการค้าเนี่ยนะครับบริษัทที่เป็นผู้ผลิตรายเล็กนะครับหรือจริงๆที่เป็นซัพพลายเออร์เนี่ยวันนี้พอหลังจากที่ผลิตสินค้าแล้วนะครับจะส่งสินค้าไปแล้วเนี่ยก็ยังมี credit term ที่ยังต้องรอ ในช่วงระยะเวลาเนี่ย 45-60 วันนะครับในการที่จะ ได้รับเงินเนี่ยกลับมาหมุนเวียนในกิจการซึ่งระยะเวลาตรงนี้ประมาณ2เดือนเนี่ยใช้เวลา เรียกว่าเป็นระยะเวลาที่นานนะครับทำให้ สภาพคล่องเนี่ยอาจจะติดขัดนะครับดังนั้นเนี่ยทางธนาคารไทยพาณิชย์กับทาง Digital Venture เนี่ยก็เลยร่วมกันพัฒนา แพลตฟอร์มตัว PayZave เนี่ยขึ้นมาเพื่อแก้ pain point ในปัญหาในจุดนี้นะครับ